ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของกลต.หรือสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บทลงโทษสองมาตรฐานของกลต.มีคนในแวดวงตลาดของตลาดหุ้นนั้นได้ส่งข้อมูลการให้ความการเห็นชอบของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.การเป็นนักวิเคราะห์ของนายรณกฤตสารินวงศ์อดีตนักวิเคราะห์หุ้นชื่อดังเคยสังกัดโบรกเกอร์หลายแห่งพร้อมกับตั้งคำถามทำไมนายรณกฤตจึงไม่ถูกพักใบอนุญาตการเป็นนักวิเคราะห์ในเมื่อถูกกลต.ลงโทษปรับในความผิดร่วมการเผยแพร่ข้อความผ่านสื่อออนไลน์เกี่ยวกับบริษัทจดทะเบียนสองแห่งซึ่งอาจก่อให้เกิดความสำคัญผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับบริษัทในลักษณะที่น่าจะทำให้มีผลกระทบต่อราคาหุ้นหรือการตัดสินใจการลงทุนในหุ้นตัวนั้น เพราะบุคลากรในตลาดหุ้นเมื่อกระทำความผิดพรบหลักทรัพย์หรือผิดกฎของกลต.นอกจากถูกลงโทษตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางอาญาแล้วยังถูกขึ้นบัญชีดำพักใบอนุญาตการเป็นบุคคลในตลาดทุนอีกด้วยกรรมการหรือผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนหากกระทำผิดร้ายแรงตามพรบหลักทรัพย์เมื่อถูกกลต.กล่าวโทษหรือใช้มาตรการทางแพ่งลงโทษปรับจะถูกห้ามเป็นกรรมการในบริษัทจดทะเบียนควบคู่ไปด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำในคดีปั่นหุ้นการใช้ข้อมูลภายในซื้อขายหุ้นหรือยักยอกทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดหรือ marketing รวมทั้งผู้ให้คำแนะนำการลงทุนถ้ากระทำความผิดตามพรบหลักทรัพย์หรือผิดกฎของกลต.จะต้องถูกพักใบอนุญาตขึ้นอยู่ว่าจะทำความผิดร้ายแรงขนาดไหนถ้าความผิดไม่ร้ายแรงมากอาจพักใบอนุญาตสามเดือนหรือหกเดือนแต่ถ้าทำความผิดแบบร้ายแรงอาจพักใบอนุญาตยาวนานถึงสิบปีและนักวิเคราะห์หุ้นบางคนที่ร่วมแก๊งปั่นหุ้นนอกจากถูกลงโทษปรับอย่างหนักแล้วยังถูกพักใบอนุญาตการเป็นนักวิเคราะห์ถึงสิบปีแต่นายรณกฤตกลับไม่ถูกพักใบอนุญาตการเป็นนักวิเคราะห์หุ้นแต่อย่างใดทั้งที่ถูกกลต.ใช้มาตรการการลงโทษทางแพ่ง สั่งปรับกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ตามข้อมูลของกลต.นายรณกฤตได้รับความเห็นชอบการเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยทางเทคนิคและนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน ด้านหลักทรัพย์เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองห้าสี่หก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกห้า ทั้งที่สถานภาพการเป็นนักวิเคราะห์น่าจะสิ้นสุดลง หลังถูกกลต.ประกาศลงโทษ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลต.ได้สั่งปรับนายรณกฤตจำนวน หนึ่งจุดห้าแปด ล้านบาท และบริษัท เดอะมิลเลียนลิงก์ จำกัดเจ้าของเว็บไซต์และหนังสือพิมพ์มิติหุ้นจำนวน หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านบาท รวมทั้งนางสาวพัชรนันท์สิงหราบรรณาธิการบริหารร่วมจำนวน หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านบาท ในความผิดร่วมกันเผยแพร่ข้อความผ่านสื่อออนไลน์ของหนังสือพิมพ์มิติหุ้น เกี่ยวกับบริษัท เจ ซี เค Hospitality จำกัดมหาชน และบริษัท อาร์ พี ซี จี จำกัดมหาชน ที่อาจก่อให้เกิดความสำคัญผิดในสาระสำคัญ เกี่ยวกับบริษัทในลักษณะที่น่าจะทำให้มีผลกระทบต่อราคาหุ้น หรือต่อการตัดสินใจลงทุนในหุ้นทั้งสองตัวนี้ และนายรณกฤตได้เผยแพร่ข้อความในลักษณะเดียวกันเกี่ยวกับ อาร์ พี ซี ในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อว่าเด็กแนว Secret ด้วย ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสามรายการได้ร่วมกันเผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับทั้งสองหุ้นนี้บนเว็บไซต์ของมิติหุ้น ดอทคอม และหนังสือพิมพ์มิติหุ้นออนไลน์ มีเนื้อหาว่ามีบุคคลเข้าไปเจรจาซื้อกิจการทั้งหมดของ เจ ซี เค พี เอช โดยอยู่ในขั้นตอนการดูแลรายละเอียดต่างๆ หากกระบวนการเข้าซื้อกิจการเสร็จสิ้น จะส่งผลให้หุ้นตัวนี้มีศักยภาพในการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง มีเนื้อหาว่า เจ ซี เค Hospitality จะถูกเข้าซื้อกิจการเพราะกำไรลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็ได้ปฏิเสธข้อความที่เผยแพร่และจากการตรวจสอบพบว่าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อความ นอกจากนั้นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ร่วมกันเผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับ อาร์ พี ซี ใน ไลน์ Official ของหนังสือพิมพ์มิติหุ้นว่าให้จับตาดูว่า อาร์ พี ซี นั้นพร้อมซีลลิ่ง ผู้ถือหุ้นสุ่มทำดีลขายหุ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่อินโดโดยในวันและเวลาเดียวกัน นายรณกฤตยังได้เผยแพร่ข้อความลักษณะเดียวกันในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ที่ชื่อว่าเด็กแนว Secret อีกช่องทางหนึ่งอีกด้วย ซึ่ง อาร์ พี ซี นั้นก็ได้ปฏิเสธข้อความต่างๆ ที่เขาได้เผยแพร่ บริษัท The Million Link จำกัดให้บริการโดยการเก็บสมาชิกในกลุ่มของ ไลน์ พิเศษของหนังสือพิมพ์มิติหุ้นด้วย โดยสมาชิกจะได้รับข้อมูลที่จะมีการเผยแพร่ผ่านหนังสือพิมพ์มิติหุ้นออนไลน์ล่วงหน้า ซึ่งจากการตรวจสอบพบผู้ลงทุนที่เป็นสมาชิกบางราย มีการซื้อขายหุ้น เจ ซี เค Hospitality หรือ อาร์ พี ซี โดยได้รับกำไร การเป็นนักวิเคราะห์แต่กลับเต้าข่าวกระตุ้นราคาหุ้น เพื่อให้สมาชิกที่จ่ายเงินของกลุ่มตัวเองได้ประโยชน์ จนถูกกลตลงโทษ นำไปสู่คำถามว่าเหตุใด นายรณกิจเจ้าของฉายาเด็กแนว จึงไม่ถูกขึ้นบัญชีดำและถูกพักใบอนุญาตการเป็นนักวิเคราะห์ เหมือนที่กลตนั้นลงโทษบุคลากรในธุรกิจหลักทรัพย์รายอื่นๆ ที่กระทำความผิด ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนในแวดวงนักวิเคราะห์หลักทรัพย์จึงตั้งข้อสงสัยการลงโทษผู้กระทำความผิดในตลาดหุ้น เพราะคดีเด็กแนวดูเหมือนว่ากลตจะมีบทลงโทษสองมาตรฐาน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้นกลตจากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ